ขึ้นมาเพลงแรกก็แกงแล้วอะสองคนเนี้ยทุกคนใดๆแล้วคือแบบใส่ชุดหนังมันร้อนอะทุกคน แล้วเอ็นดูไปไปโอดิโอบอกว่าตัวเองอ้วนจ้า คือถ้าไปไปอ้วนแล้วบุ๋มนี่สงสัยทุกคน น้องมีพุงแหละ มีพุงแบบนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ไปไปโอดิโอแล้วเวลาแล้วแสบแกงพี่นักดนตรี แล้วคุณกู้คือแบบรู้ทุกอย่างของเพื่อน รู้หมด รู้ดี เนาะไอ้เพื่อนรัก อืม เขาน่ารักวันนี้คนโก้ทุกคนบอกเลยคนโก้เป็นอะไรไม่รู้แบบดูเขินเขินแล้วนางดีดมากวันนี้คนโก้ดีดมากไปไปโอดิโอก็ดีดมากหรือว่ามันเป็น คอนสุดท้ายพอน้องจะได้กลับขอนแก่นแล้วหรือเปล่าน้องก็เลยแบบเต็มที่อ่ะ คือ alert ดีดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบคนแปดร้อยคนนะครับในฮอลวันนี้คือคนเยอะมาก พี เอฟ ซี เยอะมากทุกคนใน stream live อีก สามสี่ พันคนน่ะ คือแบบสุดจัดอะน่ารักมาก ไม่รักจริงอะ ไม่ดูนะคะ โหถ้าถ้าดูแสดงว่า รักเขา ดูทุกคนเขาน่ารักกันมากอะสองคนนี้ไม่รู้จะพูดยังไงให้แบบ สำหรับคนที่เรารักเนาะเราจะรู้กันไงอืมคนโก้เขาจะดูสไตล์แบบเขินๆเออเขาเป็นอะไรของเขาก็ไม่รู้ แล้วก็แสบทั้งคู่
ที่แปดร้อยคน
วันนี้ยินดีมากครับที่เราได้มาสู่ช่วงรายการนุกปายออนทัวร์
ครับผมแล้ววันนี้ดีใจมากที่พวกเราทั้งสองคนแต่งตัวดีมากๆเลยขึ้นมาเป็นพิธีกรในวันนี้
ครับผม
ผลงานเพลงต่อไปเดี๋ยวทุกคนจะได้รับชม น้องน้อยของพวกเราจะได้ขึ้นมาร้องหนึ่งผลงานเพลง
น้องน้อยคนสวย
ใช่ล่ะ
น้องน้อยคนสวยอยู่ไหนน้องน้อยคนสวย โอ้ my god
นุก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 
ฮะ
แม่อยากจะฟัง วันคิดฮอดดง
คิดฮอดดงไหนคนที่
วันคิดฮอดเดย์แต่แก
อ๋อ วันคิดฮอดเดย์
วันคิดฮอดเดย์
โอ้ ถอดแว่นตาออกก็รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นครับเมื่อกี้มืดครึ้มไปหมด โอ้โหนี่
อันนี้ผมดูทำเลทองไว้แล้วครับเพราะว่าเดือนหน้าผมจะมาจัดคอนเสิร์ตที่นี่แหละใช่ครับ
เออ อยู่นี่เหรอครับ โอ
นะค้รับต้องรอดูก่อน
จัดที่นี่ จัดที่นี่หมายถึงในนี้แอร์เย็นๆฉ่ำๆเลยเหรอฮะสิงห์เรคคอร์ด
อยู่ลานจอดรถข้างนอกครับ
<laughs>
ส่งกระซิบกระส่งกระซิบ
เพิ่งคิดได้เมื่อกี้
อ่า
อ่ะน้องน้อยครับหนึ่งผลงานเพลงที่เตรียมมาร้องจะร้องเพลงอะไรให้กับพี่ๆ เอฟ ซี แปดร้อยคนฟังครับ ที่บอกว่าจะร้องไง ที่บอกว่าจะร้องอ่ะ เชฟปะไม่ใช่เหรอที่จะร้องอ่ะ ฮะ เขาเตรียมเล่นแล้วนะเนี่ย เชฟปะน้อยชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบนกไปตรงไหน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  ไม่เป็นคำพูดเลยว่าจะขึ้นมาร้องก็ไม่ร้องไม่รู้ว่าอายอะไร คนกันเองทั้งนั้นเกิดมาจาก ที่เดียวกันทั้งนั้น ก็ไม่น่าจะอายกัน
แล้วถ้าไม่เกิดที่เดียวกันเราจะไปเกิดกันที่ไหนครับ
<laughs> อ่ะใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันก็ไม่ มันก็ไม่ควรที่จะอายกันไหม อ่ะ
เออ
เอาถ้าเกิดถ้าอย่างมีอ่ะผมเกิดที่หนึ่งอีกคนเออมี
อ่ะ
บางคนเกิดออกทางตูดอะไรเงี้ยมันก็อายอยู่นะ
อ่ะ อ๋อถ้างั้นเวลาไปไหนมาไหนแล้วมีคนถามว่า
ครับ
เอ้าเกิดอยู่ไส ไม่ถ้าตอบโรงพยาบาลนี่คือผิดใช่ไหมครับ
ผิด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 
อ๋อถ้าตอบที่จังหวัดจังหวัดศรีสะเกษอะไรเหมือน
ผิด ไม่ไม่ คนคนเขาจะถามว่า
ครับ
อ่าถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับ โรงพยาบาลก็ถูกครับ
ครับ
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องออกออกตรงนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ หมายถึง ออกออกออกทางอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ติเวช
คุณพูดพูดตรงพูดตรงเลยครับคนตรงคนตรงพูดตรงเลยครับ พูดตรงไปเลยครับ
อ่ะลองพูดดูสิครับลองพูดลองพูดดู
ฮะ
คุณได้สิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ครับ นี่คือคำตอบสุดท้ายจากนุกธนดลครับไป
บางคนก็ผ่าคลอด
ครับ บางคน
บางคนก็ผ่าคลอด
อ่า
บางคน ก็ออกทางช่องคลอด
อ่า
ดีนะที่กูคิดได้
บางคนนะครับ
กูยิ่งเป็นคนที่ชอบพูดตรงๆอยู่ถ้ากูพูดไปนี่มีฮาในแปดร้อยกว่าคน
อืม
อย่าสรรหาคำมาถามอีก
ครับเพื่อเป็นความ professional ในการแสดงสดในค่ำคืนนี้
ผมร้อนแล้วครับ
ครับถอดเสื้อครับ
หนาวไหมหนาวไหม อ้าว ม่วนปะเพื่อน
แต่ตอนนี้พุ่งเริ่มออกแล้วมันเป็นอย่างวะ
<laughs> ถามว่าอะไรนะ
ครับ
ถามว่าพุงเริ่มออกแล้วอะไรมันอะไรนะ
มันเป็นอย่างวะ
ไม่รู้อยู่เหรอเอ๊ะมึงกินทุกวันเนี่ย เออ กินดูดูไปยังโอวัลตินนั่น
เฮ้ย เนี่ยดูนี่
อ่ะมึงไปเปิดดูพุงแก
คนนี้นี่ ดูสิ
เห็นเห็นพี่ต้อมเป็นแบบนี้แกไม่ค่อยกินนะฮะ อ่ะเปิดขึ้น
แล้วคือ ทั้งวงนี้นะครับ
ครับ
ผมบอกไว้เลยว่า คนนี้ปลอดแอลกอฮอล์ที่สุด
ไม่ค่อยกินกับเพื่อน
ไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์นะครับ
ใช่
ขนาดสภาพคนไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์นะครับเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว
ครับ
ขอประทานโทษครับคุณไปไปโอริโอโปรดอย่าใช้คำอุทานว่าสภาพ
ครับ อ่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นสภาพมันใช้กับ อของที่ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่
อ๋อ นี่คือ นี่คือรูปลักษณ์ของคนที่ไม่ได้รับประทานเบียร์
รูปลักษณ์ อืม อ่า
ใช่ครับ
นี่คือเห็นตอนที่เขาเงาะใส่เงาะมาเฉย ถ้าเขาถอดรูปทองออกพวกคุณจะหลงไหล